ขึ้นภูเขาสูงลงวิหารใต้ดิน เพื่อเติมร้าน LAWA BUX ร้านกด game pass ได้ราคาถูก และบริการการขาย Robux ในราคา rate โคตรถูก24ชั่วโมงใน Fisch วันนี้ ผมต้องตามหาเบ็ดที่ใช้ความพยายามเป็นอย่างสูง ผมบอกเลยว่าโคตรยากโคตรเหนื่อย ผมจะได้เบ็ดสุดทรหดนั้นมาหรือไม่ ติดตามได้ใน24ชั่วโมงใน Fisch จะเป็นยังไงไปดูเปิดคลิปมาเป้าหมายเดิมต่อจากคลิปก่อนเลยคือการตกปลาให้ได้เวล500ตามเคยครับตกที่จุดเดิมวนเดิมๆทำอะไรเดิมๆตอนมีเธออยู่กับพี่เมิร์ดนี่ที่ไม่รู้ว่าเฮียแกยืนทำมะเขืออะไรไม่เวียงเบ็ดออกมาสักทีผมไม่รอช้าจังหวะเกี่ยวเบ็ดเป็นเรื่องสำคัญเวียงเบ็ดต่อยาวไปจนกระทั่งผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าเหยื่อสุดที่รักผมหมดแล้วไอ้กุ้งเวนนั่นน่ะตอนแรกผมก็คิดว่าคงไม่เป็นไรหรอกครับยังไงผมก็ต้องตกจนกว่าจะเวล500อยู่ดีแต่ไปไปมามาผมตกอยู่สักพักหนึ่งผมไม่ได้ไอ้ปลาหมึกยักษ์ดีเจนี่เลยและถ้าผมจะได้เวลขึ้นผมต้องได้ไอ้ปลาหมึกยักษ์ดีเจนี่มันเป็นตัวฟาร์มเวลชั้นดีรวมถึงไอ้ฉลามฟันหลอนี่ด้วยแต่เบ็ดของผมเมื่อไม่ใส่เหยื่อเหมือนเธอไม่ใส่ใจไม่ได้อะไรดีขึ้นเลยผมก็เลยใช้กระโจวิเซกลับไปที่เกาะมูดวูดเมื่อมาถึงผมก็ตกใจนะมันปลาเวทอะไรฟ้าผมรีบรอดมาดูเลยทันทีปรากฏว่ามันคือเรือครับถามจริงเรือหน้าตาเป็นงี้เนี่ยนะมันหน้าตาโคตรแปลกแต่ถึงจะพูดอย่างนั้นผมก็อยากได้เรือเวนนี่ยังไงอย่างนั้นพอมาดูกับของขายในเรือกันหน่อยไม่มีอะไรน่าสนใจเลยยกเว้นกับหีบคาร์บอนนี่ผมที่ไม่เคยเปิดไอหีบเวนนี่มันคืออะไรวะลองเสื้อเปิดดูสัก50กล่องปรากฏว่าไอหีบเวนนี่มันเหมือนหีบการพนันยังไงอย่างนั้นแม่งเปิดไปได้เงินมาพอมันจะได้ปลามานิดหน่อยด้วยแต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยคุ้มทุนสักเท่าไหร่เพราะว่ามันได้เงินน้อยกว่าราคาหีบอีกและก่อนจะไปซื้อเหยื่อใหม่เอาปลาที่ไม่ในกระเป๋ามาขายเงินที่ได้มาก็เลยเอาผมตกใจ2.6 ล้านผมบ้านะเขาตกมาเยอะขนาดนั้นเชียวเลยว้าวผมมีเงินรวมตอนนี้4 ล้านผมรีบหมอกกระเบนควงไปที่เกาะซันสโตนทันทีแล้วก็จัดไปเหมากล่องเหยื่อมาแบบเบิ่มเบิ่มโดยสิริรวมแล้วผมซื้อกล่องเหยื่อเวนนี่มา 2,500 กล่อง ยาวไปครับเปิดกันให้มึงอีกไปงานเนี้ยแล้วผมใช้เวลามา10 กว่านาทีในการเปิดกล่องเหยื่อ 2,000 กล่องสุดท้ายเธอก็ยังไม่ตอบแชทที่ดองของผมไว้อยู่ดีหมอกกระเบนกลับไปที่เกาะฟาเวลของเราแต่ลืมไปว่ามันไปด้วยการขี่เรือไม่ได้เหมือนที่ผมไม่สามารถคู่กับเธอได้ก็ลองใช้วิธีแบบคลาสสิกเกิดขึ้นมากระโดดปลากลัวนิดหน่อยส่วนเหยื่อที่ผมเปิดได้มาน่ะเหรอผลลัพธ์ดียังไม่ต้องพูดถึงโดยเฉพาะน้องกุ้งสีฟ้าของผมเหยื่อสุดที่รักมันได้มาตั้ง900แน่งานนี้เกี่ยวเบ็ดกันได้จนแห้งไปข้างนึงอ่ะติดเหยื่อพร้อมปฏิบัติการการตกปลาเพื่อเวลก็ได้เริ่มส่วนพี่มือตอนแรกที่ผมเห็นเฮียแกก็ยังไม่เริ่มตกปลาสักทีไม่รู้ว่าเฮียแกจะเร้าอะไรอยู่นานทำไมไม่เริ่มเป้าหมายของผมน่ะเหรอใช่ครับคือการตกไอ้หมึกนี่ให้ได้เยอะๆมาเป็นตัวฟาร์มเวลชั้นดีของผมเลยล่ะแล้วก็ตกกันยาวไปพวกปลาธรรมดามันก็ได้เวลอยู่100 กว่า200 กว่าแต่ถ้าได้ไอ้หมึกเวนี่มาไหลเวลนี่ขึ้น1เวลเลยครับพูดจริงมากตอนนี้เวล300ไม่รู้ว่าผมต้องใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะเวล500แต่ในระหว่างนั้นก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับผมแค่ตกปลาไปเรื่อยๆเปิดนู่นเปิดนี่ฟังไประหว่างตกปลารวมถึงเปิดคลิปมาเยอะมาก24ชั่วโมงใน Fisch EP 4ดูด้วยลงแล้วนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาใหม่ผมแนะนำให้ไปดู EP 1 2 3 4 ก่อนเลยสนุกไม่แพ้กันพูดจริงตัดภาพมาอีกทีเวลาในชีวิตผมถูกเกมเวนี่กินไปประมาณ8ชั่วโมงได้จนตอนนี้ก็แบบ 199 แล้วครับและหลังจากตกมาเนิ่นนานผมมีข้อสังเกตว่าเราใช้ไอเบ็ดเขียวปีศาจของผมถ้าไอปีศาจนี่มันไปหยิบปลาหมึกมานี่มันตกได้อย่างไวเลยนะพูดจริงทำไมผมรู้สึกว่าไอเบ็ดเวนี่มันตกเร็วกว่าฟ้าแต่เสียอย่างเดียวคือมันต้องกดเขย่าเนี่ยดิผมก็เลยใช้เบ็ดออสการ์เหมือนเดิมเพราะมันไม่ต้องเขย่าแค่คลิกคลิกเฉยๆและต่อจากนั้นในไม่นานก็ได้มาแล้วเบ็ดเวล500ของผมโว้เบ็ด no life สมชื่อจริงว่ามันไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งตกปลากันแบบยาวๆแต่ว่าไปหน้าตามันทำไม้ตียุงแม่ผมเลยอะถึงความเร็วในการตกปลามันจะช้าหน่อยแต่ที่สำคัญคือไอเบ็ดเวนี่มันตกปลาได้น้ำหนักแบบ infinity นี่แหละเบ็ดที่ผมตามหามานานตกปลาเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นเมื่อได้น้องคู่ใจใหม่แล้วก็พลาดไม่ได้ที่จะต้องจับน้องเขามา enchant กันหน่อยก่อนจะไปแวะขายปลาในตัวเพราะผมตกปลามาโคตรเยอะผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า900ตัวได้เพราะผมตกจนเหยื่อหมดอ่ะเยอะแค่ไหนก็ดูเอาขนาดเฮียแกยังไม่รับทีเดียวหมดเลยต้องกดตั้งหลายครั้งกว่าเฮียแกจะขายของผมหมดแต่ของแปลกๆที่ได้มาคือไอหินเวนนี้ที่ผมไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้หน้าตามันเหมือนหิน enchant แต่มีหนามเพิ่มขึ้นมาผมว่าน่าจะเป็นของสำคัญแน่ๆขอเก็บไว้ในกระเป๋าก่อนก็แล้วกันจากนั้นก็หมอบกระเบนไปที่เกาะซันสโตนปีนป่ายขึ้นไปหาน้องสาวที่กำลังนั่งห้อยขาอยู่โชว์ให้น้องเขาดูว่าเพียงไม้ตกปลาจนถึงเวล500เลยนะแต่น้องเขาบอกว่าผมติดเกมผมก็เลยไม่คุยกับน้องเขาแล้วจึงบอกเรื่องน้องเขาตรงนี้เนี่ยแหละก็เลยไปหาแม่มดให้มันเบลอใจพร้อมกับครั้งนี้เงิน10 ล้านของผมไม่มีทีท่าว่าจะหมดได้สักทีผมก็เลยจัดไปซื้อหิน enchant มาเลย50หินก็ยังไม่กระทบกระเทือนเงินผมเท่าไหร่ว้าวนี่สินะพลังแห่งความรวยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเงิน10 ล้านนี้จะหมดตอนไหนขับต่อมาอีกหน่อยเดินเข้าไปในเมืองพร้อมเสียตังค์ดีกว่าเสียตัวใช้ลิฟต์แล้วก็ลงไปชั้นล่างหยิบหิน enchant ขึ้นมาแล้วก็ enchant ต่อไปเรื่อยๆของกากากมาเพียบแต่ไม่ช้าไม่นานผมก็ได้ของดีมาก็คือ Scavenger ครับตอนที่ผมนั่งเปิด tier list ฝรั่งดูเขาบอกว่าอันนี้คือ god tier เลยล่ะผมถามคนในเซิร์ฟตรงนะว่าของที่ผมได้มันดีไหมแต่ก็ไม่มีใครสนใจผมก็เลยลองเอาไปตกดูว่ามันเป็นยังไงปรากฏว่าดูมันคงจะได้ของแบบปกติเลยแหละครับแต่ในไม่ช้าไม่นานผมเข้าใจว่าอ๋อไอ้ชาที่ผมได้มาคือมันจะได้ผมตกได้ของดีไม่ใช่ปลาเยอะขึ้นแบบพวกรองเท้าบูทอะไรเงี้ยที่ผมใช้เวลาหาตังค์นานถ้าได้สถานะเวนี่มาตกมันจะตกได้ง่ายขึ้นว้าวของโคตรดีเนี่ยเป็นสำหรับการหาของชัดๆเมื่อรู้ความสามารถดังนั้นแล้วผมได้เข้าใจทันทีว่าทำไมความสามารถนี้เขาบอกว่าเป็นของโคตรดีและไหนๆก็ได้ enchant หาของมาแล้วมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากทำมันคือเบ็ดที่อัปเดตมาในรอบที่แล้วตอนแรกที่ผมไม่ทำเพราะมันต้องหาของเยอะและดูทรงเบ็ดผมคงตกไม่ได้แต่ถ้าเป็นเบ็ดนี้ผมว่ายังไงก็ตกได้แน่นอนก็เลยขับเรือไปที่เกาะ Lost Jungle ป่าที่หายสาบสูญผมนึกว่าไอ้เกาะเวนี่มันจะหายไปตอนอัปเดตแล้วเนี่ยที่หายได้มันยังอยู่อีกเหรอเดินขึ้นมาในป่าสักหน่อยเจอหมู่บ้านชุมนุมกันอยู่ผมมีความสงสัยว่าหมู่บ้านนี้มีอะไร มาอย่างแรกเจอเตียงอุ่นๆนุ่มๆเหมือนเตียงในไมค์ครับลุงข้างหน้าบ้านเขาชวนผมอยู่แต่ผมระวังตัวเองผมไม่อยู่หรอกเดินต่อมาอีกหน่อยผมก็เจอร้านค้าขายหอกแต่ผมยังไม่รู้ว่าหอกจะเอาไปทำหอกอะไรก็เลยยังไม่สนใจตอนที่ผมดูในคลิปฝรั่งมาเขาบอกให้ข้ามสะพานเดินต่อมาอีกหน่อยจะเจอบ่อน้ำเขียวๆจากนั้นให้สไลด์หนอนลงไปจะเจอสาวน้อยนักสำรวจรักเก่าของเราเพราะว่าแล้วตอนแรกน้องเขาไม่ชอบของใหญ่อย่างผมที่ไหนได้ก็คือนี้เองอยากพาผมมาทำในห้องลับเขาทักทายน้องเขานิดหน่อยแต่ไม่รู้ว่าครั้งนี้เป็นไรเหมือนน้องเขาจะมีเขาวงกตในใจเหมือนที่ผมไม่สามารถฝ่าฟันเขาวงกตในใจเธอไปได้เนี่ยแผนที่เวอะไรฟะเนี่ยผมไม่ดูแผนที่พอดูคลิปฝรั่งมาแล้วเดินไปทางขวาไม่ช้าไม่นานผมก็เจอกับห้องปริศนาหนามมันเป็นเขาวงกตที่กำแพงมันจะมีหนามซึ่งถ้าเดินไม่ดีก็จะตายอย่างนี้เลยเว้ยเอ้ยผมโชว์โง่ไปหนึ่งทีเป็นการเปิดวิธีตามสไตล์ผมเชื่อแล้วว่าทำไมเขาบอกว่าให้ set spawn ไว้ที่เกาะนั้นเพราะว่าทำให้ set spawn มาต้องเดินไกลขนาดนี้ผมก็มาที่เกาะป่าที่30อีกครั้งพร้อม set spawn เลยทันทีตอนเขาบอกว่าเบ็ดที่ผมกำลังจะหาอยู่เบ็ดที่ฟาร์มเงินดีสุดตอนนี้เลยครับและในระหว่างที่ผมจะสไลด์หนอนลงไปใต้ดินอีกครั้งก็เจอไอ้หนุ่มนี่ยืนตกปลาอยู่ผมคิดว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆก็เลยลงมาตกตามปรากฏว่าพอลงมาปุ๊บไอ้หนุ่มนี่มันขึ้นไปเลยเวทเอ้ยนี่มันหลอกให้มีใจกันชัดๆส่วนปลาได้มาแล้วคือปลาธรรมดาเฉยๆครับไม่มีอะไรสไลด์หนอนลงไปวิหารใต้ดินอีกครั้งเดินตามไปที่ห้องตามเดิมมาพอกครั้งนี้ผมดูแผนที่ฝรั่งแล้วแต่ดูไปดูมาผมก็งงๆอยู่เหมือนเคยเดินมั่วไปเดินมั่วมาผมก็สะดุดไปพลาดโดนน้ำตายสไตล์ผมอีกแล้วสไลด์หนอนกลับลงมาอีกครั้งและการตายโดยการโดนน้ำนี่เป็นเรื่องปกติเลยคนอื่นอาจจะลงทางแต่ผมโดนน้ำเป็นว่าเล่นผมตายเกิดอยู่มา 2-3 รอบครับจนกระทั่งในสุดผมก็รู้ว่าผมควรค่อยๆเดินครั้งนี้ผมไม่ดูแผนที่จากฝรั่งแล้วผมค่อยๆกระเดินไปเรื่อยๆเจอทางตันก็แค่เดินกลับมาวนใหม่จนกระทั่งผมเห็นแสงลับไหลมาจากไกลๆพร้อมมือที่อ้ารอให้เราไปแย่และนี่ก็คือรูหนามผมได้มาแล้วและยังครับนี่มันเพิ่งจุดเริ่มต้นเพราะผมต้องหาหินเวนแบบนี้ตั้งหากและผมคงไม่เดินไปโดยวิธีปกติแน่ๆก็เลยใช้วิธีแบบคลาสสิกกระโดดพุ่งเข้าใส่หนามตายเกิดใหม่แล้วก็ลงมาอีกรอบผมเดินหาห้องที่ต้องเข้าต่อไปต่อเรื่อยๆจนกระทั่งผมไปเจอห้องห้องหนึ่งแต่ผมไม่รู้ว่าประตูเวนี่มันเปิดยังไงก็เลยไม่สนใจห้องนี้ก็แล้วกันเดินต่ออีกหน่อยผมก็ไปเจอห้องที่เหมือนจะง่ายๆมันแค่กระโดดข้ามน้ำไปดิหรือว่านี่จะเป็นของแจกฟรีจะวันนะผมคิดอย่างนั้นในใจแต่เมื่อลงน้ำได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นผมตายแบบไม่รู้ตัวดังคำที่คนบอกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆโอเคผมยอมรับเลยผมไม่ไหวแล้วขอเปิดคลิปคนสอนดูก็แล้วกันเขาแนะนำให้ผมมาทำห้องเถาวัลย์นี่ก่อนเมื่อผมมาเจอห้องเถาวัลย์นี้แล้วเขาบอกให้ผมใช้โทเทมเปลี่ยนให้กลางวันเป็นกลางคืนจากนั้นให้เราไปกดปุ่มพระจันทร์ตามในรูปเลยครับอย่างแรกให้เลื่อนที่พระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์เสี้ยวหนึ่งพระจันทร์ครึ่งดวงแล้วก็พระจันทร์เป็นตัวสีแล้วไงต่ ในจังหวะนั้นเองผมสับสนกับตัวเองในใจขึ้นมาว่าผมทำถูกหรือเปล่าแต่อยู่ดีๆก็มีเถาวัลย์พร้อมกับหินลูนไหลลงมาแล้วก็ชัดเลยผมได้มาแล้วเฮ้ยมันง่ายขนาดนี้เชียวเหรอต่อมาผมต้องไปถ้ำที่ผมไปตอนแรกแล้วประตูมันไม่เปิดจริงๆคือมันต้องยืนรอจนกว่าประตูจะเปิดเมื่อประตูเปิดแล้วให้เราสับเท้าเข้าไปจากนั้นก็ให้เราปากลัวและด้วย skill ที่ผมสะสมมาตอนเล่นไมน์คราฟสมัยก่อนผมก็โดนปลากลัวไปด้วยความรวดเร็วแต่ถ้ามันง่ายไปก็ดูมันจะไม่ใช่ช่องนี้ผมก็เลยโชว์โง่ตกน้ำตายไปหนึ่งทีโอเคมาเริ่มกันใหม่ครับหลักๆคือมันต้องกระโดดเร็วมากขนาดนั้นก็ได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปพอน้ำแม่มขึ้นอย่างช้าเมื่อกระโดดมาถึงยอดจะเห็นมือคอยอ่านรับให้เราไปเอาเหรียญอยู่แล้วก็ได้มาแล้ว rune ชิ้นที่3โอเคคำถามต่อไปคือผมจะออกไปยังไงวะผมไม่คิดอะไรมากระโดดจมน้ำตายเป็นวิธีแบบคลาสสิกสไลด์หนอนลงมาที่วิหารใต้ดินอีกครั้งห้องต่อไปที่ผมมาคือห้องตอนแรกที่ผมกระโดดลงไปตายแบบโง่ๆคำว่าคือมันจะเป็นทางล่องหนผมสามารถเดินไปได้ซึ่งทางล่องหนผมจะดูได้บนหลังคาเวนเอ้ยใครเห็นก็ยากแล้วและอยู่ดีๆไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแอดมินเขาส่งอีเวนต์เอเลี่ยนมาให้ผมได้ความหิวของมาหิวเธอก็ให้รีบเคี่ยวเบ็ดตรงนั้นเลยทันทีแต่ตรงนี้มันดูเหมือนจะเป็นน้ำปลอมผมก็เลยใช้วิธีกลับบ้านแบบรวดเร็วรีบหาน้ำที่ใกล้ที่สุดพร้อมเริ่มเคี่ยวเบ็ดเลยทันใดไฟเขียวๆแบบนี้เคี่ยวเบ็ดในป่าแบบนี้นี่มันซี erotic ชัดๆและดูเหมือนความสามารถของเบ็ด No Life ที่ผมได้มาใหม่มันทั้งมีการฟันปลามีอะไรโน่นนี่นั่นมากมายผมสามารถตกปลาอีเวนต์ได้แล้วตัวลบ 50% ก็ตกมาได้โดยง่าย และเท่านั้นไม่พอผมยังสามารถสู้กับปลา 90% ไหวถึงมันจะใช้เวลานานหน่อยแต่ผมก็ตกยื้อไหวอ่ะเพราะด้วยบารมีแห่ง skill การฟันปลาถ้าไม่มีนี่ผมคงตกไม่ไหวแน่ๆผมยื้อยุดฉุดกระชากอยู่นานใช้เวลาประมาณ 5-6 นาทีเลยแหละกว่าจะตกไอ้ปลาเวนี่ได้แล้วเนี่ยนะทำไมมันไม่ดูใหญ่อลังการเลยอ่ะผมลองเปิดอควาเรียมช่องใหม่ดูพร้อมกับไอ้หมวกแมงกะพรุนนี่ใส่อควาเรียมดูว่ามันจะได้เงินเยอะแค่ไหนแต่เงินที่ได้มาก็ไม่เห็นจะคุ้มเลยฟะอควาเรียมราคาตั้งล้านหนึ่งเวนเอ้ยผมก็ลองเอาปลาตัวที่ผมตกได้มาดูชิ้นต่อไปที่ผมได้หมวกเอเลี่ยนครับแล้วก็แมวควักเอเลี่ยนนี่ส่วนไอ้แมวควักเอเลี่ยนนี่เอามาลองใส่อควาเรียมดูมันได้เงินเยอะกว่าที่คิดแถมได้ EXP เยอะด้วยแล้วก็ไอ้ Predator หน้าตาแปลกๆอันนี้ได้เงินอย่างน้อยผมเปิดช่องอควาเรียมเพิ่มเผื่อว่ามันจะมีอีเวนต์อะไรเพิ่มมาอีกแล้วก็ยืนรอต่ออีกหน่อยครับดีไม่ดีแอดมินเขาจะเสกอีเวนต์อะไรเพิ่มเข้ามาผมรออยู่นานก็ดูเหมือนจะไม่มีอีเวนต์อะไรเพิ่มเติมแล้วกลับมาเริ่มปฏิบัติการการสไลด์ถ้ำของเรากันต่อดีกว่ากลับมาที่ห้องเดิมอีกครั้งผมพยายามเดินตามทางล่องหนให้ได้เหมือนกับที่ผมพยายามเดาทางใจเธอแล้วก็ มันยากอยู่นะพูดจริงผมพยายามอยู่หลายต่อหลายรอบไปไปมาผมลองอะไรแปลกๆใหม่ผมไปเจอที่หนึ่งผมใช้เครื่องร่อนนี่ร่อนไปผมไปถึงโคตรไกลแต่ผมก็ตายที่กลางทางแล้วผมก็คิดว่าถ้าผมมี glider ที่มันดีกว่านี้ไม่แน่ผมอาจจะร่อนถึงก็ได้ผมก็เลยคิดว่าคงจะได้เวลาเปลี่ยนเครื่องร่อนสักทีแล้วล่ะผมก็เลยจะออกไปเดินตามหาเครื่องร่อนอันใหม่แต่ก่อนจะหาเครื่องร่อนอันใหม่นั้นผมก็หาคนขายเรือในไอ้เกาะเวนี่ก่อนมันอยู่ตรงไหนฟ้าผมร่อนไปร่อนมาอยู่นาวนรอบเกาะไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบก็ยังไม่เจอคนขายเรือเลยไม่รู้ว่าผมโง่หรือผมตาถั่วหรืออะไรกันแน่ปกติแล้วมันจะอยู่ใกล้ๆกับชาวเมืองไม่ใช่เหรอผมบินรอบเกาะอยู่หลายต่อหลายรอบผมก็ยังไม่เจอคนขายเรือ มันหายไปไหนอ่ะตามหาอยู่นานจนกระทั่งผมยอมแพ้แค่จะว่าผมโง่ก็เชิญเลยแต่ผมตามหามาเกือบ20นาทียังไม่เจอคนขายเรือถ้าใครรู้ก็บอกกันได้นะครับผมหาไม่เจอจริงผมก็เลยจะเดินข้ามน้ำข้ามทะเลไปที่เกาะที่ใกล้ที่สุดตอนแรกผมว่าจะไปที่ฟอร์ซาเกนชอแต่ในระหว่างทางผมก็เห็นแท่นขุดเจาะน้ำมันโผล่ขึ้นมาพอดีอ๋อผมคิดในใจจังหวะนั้นว่ารอดตายแล้วครับรีบกระโดดขึ้นแท่นขุดเจาะน้ำมันพร้อมรีบซื้อเรือปลากระเบนออกมาทันทีผมมอบเรือกระเบนไปที่เกาะมูดวูดกันก่อนผมเห็นพ่อค้าพเนจรผ่านมาเพื่อมันอาจจะมีหินวาบมาขายก็ได้เพราะเนื่องจากผมหาคนขายเรือไม่เจอทำให้รู้สึกว่าหินวาบน่าใช้ยังไงอย่างนั้นแต่ดูเหมือนว่าเฮียแกจะไม่ได้เอามาขายครับผมก็เลยมาทำภารกิจในการตามหาเครื่องร่อนของเรากันต่อขับเรือไปที่เกาะ North Expedition เกาะนี้มันจะเหมือนเกาะทะลุมิติอะไรเชือกนานให้เราขี่เรือวาร์ปเข้าไปมันจะพาเราโผล่มาในมิติใหม่ขี่เรือต่อมาในเกาะ North Expedition ตามเคยครั้งนี้มันจะเหมือนเป็นภูเขาน้ำแข็งอะไรเชือกนานตอนที่ผมดูคลิปฝรั่งมาเขาบอกให้ผมซื้อถังออกซิเจนไว้ก่อนซื้อปุ๊บพร้อมหยิบติดหลังทันทีและการเดินเขาก็ได้เริ่มเดินทางไปเรื่อยชิวๆเจอผู้คนก็แวะทักทายนิดหน่อยตามภาษาคนอัธยาศัยดีน้องสาวชอบพี่รับตาคนก็ไม่บอกเดินมาต่อไม่นานดูเหมือนผมจะเริ่มถึงชั้นบรรยากาศที่เริ่มบางเบาถังออกซิเจนเราไปเริ่มใช้งานนอกจากนั้นก็มีค่าความหนาวโผล่เข้ามาด้วยผมเดินตัดไปอีกหน่อยก็เจอถังออกซิเจนใหม่เพราะว่าอัปเกรดถังไว้เลยก็ได้เปลี่ยนถังออกซิเจนพร้อมเริ่มเดินทางต่อและในระหว่างทางผมก็เจอของแปลกๆข้างในนั้นมีเบ็ดด้วยผมที่สนใจเป็นอย่างมากแต่ไม่รู้ว่าต้องวางอะไรมันหน้าตาเหมือนหิน enchant หน้าตาแปลกๆแล้วเนี่ยที่ผมเคยได้เลยผมลองหยิบมาวางดูแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ผมก็เลยช่างมันไปและในระหว่างที่ผมทะเลไหลอยู่นั้นความหนาวมันจะเริ่มกัดกินจิตใจของผมผมเริ่มหนาวเข้าทุกทีทุกวันผมก็เลยเริ่มเดินต่อทันทีเพราะว่าความหนาวมันจะก่อนใจของผมผมเดินต่อไปเรื่อยๆในระหว่างทางผมเจอทางลับตอนแรกผมนึกว่ามันอาจจะเป็นทางลัดสลับขึ้นไปบนยอดเขาก็ได้แต่ดูเหมือนจะไม่ใช่มันคล้ายๆแท่นอะไรบางอย่างเดินเข้าไปไม่เห็นว่ามันจะมีเวทอะไรเกิดขึ้นเลยฟะแค่ไม่พอความหนาวมาเริ่มกัดกินจิตใจของผมเข้ามากเต็มทีผมเดินต่อไปหวังว่าเจอกองไฟสักกองให้เติมความอุ่นในใจได้บ้างแต่ระยะทางมาช่างโดดเดี่ยวความเหงาได้เข้ามากัดกินจิตใจของผมจนกระทั่งจิตใจของผมรับไม่ไหวก็ตายเท่านั้นไม่พอผมยังมาเกิดไอ้เกาะเวนนี่อีกตามเคยต้องแวะไปที่เกาะแท่นขุดเจาะน้ำมันอีกแล้วพอขับกลับมาที่เกาะ North Expedition ตามเดิมเอาล่ะผมตั้งกับตัวเองว่าครั้งนี้ผมจะไม่ฮาเลฮาไหลอีกแล้วครับพอปฏิบัติการการเดินก็ได้เริ่มผมเดินขึ้นต่อเรื่อยๆพยายามเดินไปให้ไวที่สุดและไม่ทะเลถลายผมเดินอยู่นานความหนาวเริ่มกัดกินจิตใจของผมตามเคยแต่จนกระทั่งไปไปมามาผมเดินเจอหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งดูเหมือนหมู่บ้านนี้เขาจะมีแจ็คเก็ตขายผมรีบใส่เพื่อประทังความหนาวในจิตใจทันทีโว้ของโคตรดีมีขายก็ไม่บอกกันตั้งแต่แรกให้เราจะได้แจ็คเก็ตมาแล้วผมเดินต่ออีกหน่อยดูเหมือนจะเริ่มใกล้ยอดเขาขึ้นเรื่อยๆและแลกกันเรียบร้อยผมมาถึงยอดเขาแล้วผมรีบเติมถังออกซิเจนก่อนเลยพร้อมซื้อถังออกซิเจนใหม่เปลี่ยนด้วยเพราะว่าผมอาจจะมีโอกาสได้มาไอ้เกาะเวนนี่อีกเป็นครั้งที่2ผมไม่รีรอรีบซื้อ glider นี่ทันที ว้าวมันช่างคุ้มค่ากับความเหนื่อยจริงๆมันล่อนแทบจะเหมือนบินเลยของโคตรดีผมลองสำรวจบริเวณเกาะนี้นิดหน่อยผมเจอท่านปรมาจารย์กำลังยืนหนาวอยู่ด้านบนก็เลยลองเข้าไปทักทายว่าท่านไม่หนาวแล้วทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าหนาๆท่านบอกว่าต้องชอบลมบริเวณนี้นะต่อให้หนาวแค่ไหนแต่ก็ไม่หนาวเท่าที่เขาไปตอบแชทหรอกมาคุยกับผมไปคุยกับผมมาก็ส่ง quest ให้ผมมันบอกให้ผมไปตามหากองเหยื่อที่น้ำหนัก12กิโลมันหนักถึงขนาดนั้นเชียวเลยผมไม่อยากรู้เลยแฮะแต่ช่างมันก่อนก็แล้วกันว้าวเอาจริงมันแทบจะลอยค้างกลางอากาศได้เลยนะครับเนี่ยพูดจริงแม่ย่อยมันโหดขนาดนี้เชียวเลยเพราะก็ตามเคยใช้วิธีกลับไปจุดเกิดแบบคลาสสิกกลับมาที่วิหารใต้ดินอีกครั้งผมเดินมาเรื่อยๆครั้งนี้ผมมาเจอกับห้อง Squid Game มันมีวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วผมก็เห็นช่องทางว่าตรงนี้มีต้นไม้อยู่ผมลองความพิเรนใช้ glider ที่ล่อนข้ามไปเลยปรากฏว่ามันล่อนข้ามได้จริงที่ทำผมตกใจไม่ใช่น้อยเวเดอร์ใครมี glider เขาต้องเล่นกิจกรรมเขาเลยเด้แถมนั้นไม่พอมันยังล่อนกลับได้อีกของเกิน คุ้มค่าที่ผมไปหามาจริงครับผมเดินต่อไปหาห้องน้ำเวนนั่นจนกระทั่งผมก็เจอประชาชาลีลอรี่ตั้งท่าพร้อมล่อนไปทันทีแต่ไม่รู้ว่าในระหว่างกลางอากาศผมติดอะไรขึ้นมามันอาจจะแก้ทันคนเรียนอย่างผมแล้วก็เรียบร้อยผมไม่สามารถข้ามฝ่าน้ำนี่ไปได้และความพยายามผมยังไม่หมดผมไปลองอีกครั้งผมดูแผนที่ด้านบนผมเห็นว่ามันมีทางข้างๆครับที่เชื่อมต่อติดกันอยู่ไม่แน่ผมอาจจะล่อนจากทางข้างๆนี่ไปก็ได้แต่ยังไม่ทันไรผมก็โชว์โง่ตายไปก่อนอีกครั้งหนึ่งแต่ผมสังเกตเห็นว่ามันเหมือนมีร่องให้ผมพอจะตั้งตัวล่อนได้และที่ผมสังเกตดูผมไปล่อนตกตรงไหนผมอาจจะไปเหยียบทางเดินล่องหนได้อยู่นะผมก็เลยลองล่อนไปปรากฏว่าผมไปเหยียบทางเดินล่องหนต่อจริงๆแล้วผมก็ล่อนต่อจนกระทั่งผมมาถึงแล้วก็ได้มารูน้ำผมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันว่าผมทำยังไงคือไอ้ด้านบนนี้ยังมีทางเดินล่องหนอยู่ครับซึ่งทางข้างๆเหมือนจะต่อติดกันแบบมีโอกาสน้อยมากที่จะล่อนตกน้ำอ่ะแต่คนโชคร้ายผมก็ล่อนตกน้ำบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเอาเป็นว่าให้มันล่อนข้างๆก็แล้วกันพยายามกะให้ดีๆให้มันเหยียบบนทางเดินล่องหนแล้วก็ล่อนครั้งที่2แล้วมานั้นจนกระทั่งในสุดท้ายผมก็ได้มาแล้วรูนทั้ง5อันอ๋อใช้เวลาอยู่นานเลยครับกับการแค่เก็บรูนเวนเนี่ย5อันและนั่นก็เป็นทั้งหมดใน24ชั่วโมงในฟิต EP นี้และ EP หน้าผมต้องเอาเบ็ดที่ผมตามหามาให้ได้ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนและคลิปนี้ผมขอ500ไลค์ก็แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย